จากนั้นก็เอาหัว brush เนี่ยนะครับ มาฝนที่บริเวณฟัน คุณก็จะเห็นว่าฟันมันจะขาวแล้วนะครับ พบกับผมอาจารย์แป๊ะในฟอร์มสุดยอดเช่นเคย เปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ของผมก็เป็นเวอร์ชัน 2021 นะครับ ของคุณใช้เวอร์ชันอะไรก็ได้ วาดได้เหมือนกัน วันนี้เราก็จะทำการรีทัชฟันขาวนะครับ ฟันขาว ไฟล์ Open นะครับ เปิดรูปฟันมา คุณก็ไปหารูปนี้มา ถ้าหาไม่ได้ก็ผม มี ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ตรงคำอธิบายข้างล่างเนี่ยนะครับเปิดรูปนะครับ Open กด Ctrl 0 ซูมหน่อย พอดีจอ ผมก็จะเอาหน้าต่าง Layer ขึ้นมาดูนะครับ ผมก็จะใส่สิ่งที่เรียกว่า Adjustment Layer นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้คลิกปุ๊บ แล้วก็ เลือกอันที่ชื่อว่า Hue and Saturation คลิกปุ๊บมาแล้วนะครับ นะครับ จะปรับที่ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เวลาปรับเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นผลลัพธ์จากรูปภาพ แล้วก็มันมีรายละเอียดในการปรับอยู่ในหน้าต่าง Property ตรงนี้นะครับ ก็ลากขึ้นมาเพิ่มนี่นะครับ สิ่งแรกที่จะทำก็คือว่าใช้ไอ้รูปนิ้วชี้เนี่ยเอามือคลิกนะครับปุ๊บแล้วก็ไปกำหนดพื้นที่ที่เราจะทำการ เปลี่ยนสีนะครับ ในที่นี้เนี่ยฟันมันเหลืองใช่ไหมครับ เราก็เอาไอ้ตัว มือเนี่ยนะครับมาคลิกนะครับ มาคลิกปุ๊บดูดสี บริเวณฟันซี่ที่ใหญ่ที่สุดตรงกลางๆหน่อย คลิกปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ทางด้านล่างตรงนี้เขาก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณเลือกนั่นอยู่ในเลนนี้หรืออยู่ในระยะสีตรงนี้ จาก ระยะสีทั้งหมดที่เขามีอยู่นะครับ อยู่ประมาณแถวๆนี้ที่คุณเลือกเอาไว้เวลาคุณปรับอะไรมันก็จะ ไปกระทบกระเทือนต่อ บริเวณสีที่คุณเลือกไว้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะปรับค่า Hue เนี่ยไปทางขวามือให้สุดนะฮะคุณเห็นไหมเวลาปรับไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะ เจอสีขาวบ้าง แต่ว่าถ้าปรับขวามือสุดเนี่ยมันจะเจอสีน้ำเงิน นะอ่ะ จากนั้นก็ค่า saturation เหมือนกันนะครับ ปรับไปทางขวามือสุด ได้แล้วนะครับ หลักการก็คือว่าเราจะต้องทำให้มันเคลือบสีน้ำเงินเนี่ยครบทุกซี่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ ถ้ามันไม่ครบนะครับ เราก็ไปขยับตรงนี้นะครับ เล้งด้านล่างนี่นะเอาเมาส์จับตรงกลางนะครับ จับตรงกลางแล้วขยับซ้ายขยับขวา เห็นไหมฮะ มันก็จะเคลือบ เราดูตรงฟันเป็นหลักนะครับ ส่วนบริเวณใบหน้าบริเวณปากเนี่ยเดี๋ยวมีวิธีจัดการกับมันนะครับ โอเค ประมาณแถวๆนี้เนาะ จากนั้นก็ให้ขยับนะครับ ตรงบริเวณ ระยะที่เป็นด้านในเนาะมันก็ว่ามันมีระยะด้านในแล้วก็จะมีครอบขวาครอบซ้ายอยู่ นะครับให้มันกิน ระยะ กินพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ พอประมาณนะพอประมาณ ไม่ได้ก็ขยับเอาเลยกันนะครับ ขยับโอเคนะครับผมจะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็ ถอยกลับมาครับถอยกลับมา ถอยปึ๊บทางซ้าย นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มค่า lightness นะครับค่าความสว่างเยอะๆคุณก็เห็นว่าไฟมันจะขาวนะมันขาวว่าเราเพิ่มความสว่าง ใช่ไหมครับทีนี้คุณอาจจะปรับให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้สีของฟันอย่างที่คุณต้องการนะครับ ทุกข้างและทุกสไลด์จะมีอยู่3สไลด์ใช่ป่ะ Hue Saturation แล้วก็ Lightness แต่ว่า Lightness เนี่ยเอาให้เต็มเลยนะฮะส่วน Hue Saturation ก็แล้วแต่รูปที่คุณใช้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้คุณอยากจะเปรียบเทียบว่า ระหว่างที่คุณปรับแล้วยังไม่ปรับเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับคุณก็เอามือเนี่ยไปปิดลูกตาปุ๊บ คุณจะเห็น layer ล่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดลูกตาเนี่ยคุณก็จะเห็น layer บน นะครับ ปัญหาถัดมาคือว่าสีของใบหน้าเนี่ยมันเปลี่ยน มันไม่ใช่สีเดิมวิธีการง่ายไม่มากนะครับ คุณสังเกตเห็นว่าพวก adjustment layer เนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนทางขวามือนี่นะเอาเมาส์คลิกนะทางขวามือตรงนี้นะ มันเป็นสีขาวอยู่ นะพอมันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะเอาส่วนที่คุณปรับเอาไว้เนี่ยไปทับ layer ล่างให้คุณทำให้มันเป็นสีดำโดยการกดปุ่ม Ctrl I ปึ๊บโอเคนะครับพอมันเป็นสีดำเนี่ยนะครับมันก็จะทะลุนะครับเห็น background ด้านล่างนะครับพอเข้าใจเนอะอันนี้คือหลักการทำงานของพวก mask นะครับเขาเรียก mask layer แต่อันนี้เป็น mask ของ adjustment layer ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจศัพท์เทคนิคไม่เป็นไรนะผมก็พยายามจะอธิบาย นะทีนี้ จากเมื่อกี้คุณก็ทราบมาแล้วว่าถ้าคุณเอาสีขาวทาลงไปบริเวณตรงนี้นะครับคุณต้องคลิกมันก่อนนะคลิกแล้วสีขาวทาเนี่ย คุณก็จะเห็นฟันเป็นสีขาว ใช่ไหมครับ ไม่เชื่อ Ctrl I ปุ๊บเห็นไหมฮะ Ctrl I ทีหนึ่ง Ctrl I เนี่ยมันคือ inverse ลงสีขาวกับสีดำ นี่เครื่องมืออะไรที่จะทาสีขาวลงบริเวณฟันได้ ก็คือตัวนี้ฮะ นี่เขาเรียกว่า brush เอามาไปคลิก brush นะครับคลิกปุ๊บได้แล้ว ได้หัว brush ทีนี้หัว brush อาจจะเล็กไปก็กดอะไรครับลอลิงใช่ป่ะกดลอลิงเนี่ย คีย์บอร์ดนะครับลอลิงก็จะใหญ่ กดบอใบไม้ก็จะเล็กลงนะคุณก็ กดนะครับเปลี่ยนขนาดหัว brush ก่อนนะครับ แล้วก็เช็คสีตรงนี้นะครับว่าเป็นสีขาวหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สีขาวก็กดอะไรครับกด D dog หรือว่าถ้ามันสลับกันอยู่ก็กด X นะครับกด X ถ้า X เนี่ยมันสลับขาวดำใช่ป่ะ กด X แล้วกด D dog นะครับให้สีขาวอยู่ด้านบน จากนั้นก็เอาหัว brush เนี่ยนะครับมาฝนที่บริเวณฟันใช่ไหมครับ คุณก็จะเห็นว่าฟันมันจะขาวแล้วนะครับ หัว brush ให้มันเล็กลงอีกหน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บ นะครับสำหรับฟันซิกต่อไปนะครับก็เปลี่ยนหัว brush นะครับ คือถ้าหัว brush มันใหญ่ไปเนี่ยมันก็จะ ออกนอกอาณาเขตของฟัน ก็ถูเฉพาะบริเวณฟันนะครับไม่ต้องถูที่เหงือก เดี๋ยวเหงือกจะร่น ปึ๊บเหมือนคุณแปรงฟันเนาะนะครับ ปึ๊บ อีกสักซีกหนึ่ง อะไรแบบนี้เนาะ อีกสักซีกหนึ่ง เนี่ยเอาหัวให้มันเล็กลงนะครับเวลาอยู่ด้านไหนปึ๊บ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆนะมีสมาธิค่อยๆทำ ปึ๊บ อันนี้ก็อันใหญ่หน่อย หัวใหญ่มันทำให้คุณฝนได้ที่มันแต่ก็จะเสี่ยงที่มันจะหลุดจากอาณาเขตของฟันนะครับก็ต้องเลือกหัวบัตรมาเราลิงหัวบัตรให้มัน พอดี ปึ๊บนะครับ เป็นงานที่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาบัตรเล็กลงนะครับเอาด้านในปึ๊บแปรงให้ครบ หัวแปรง นะ ต้องให้ได้ขนาด กับพื้นที่ คุณก็จะได้ฟันขาว ทีนี้ถ้าคุณต้องการให้มันเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังใช่ไหมครับทำยังไงนะครับ คุณก็จะต้อง เทสีขาวเนี่ยนะครับ ลงไปในพื้นที่ ของสีดำนี้ใช่ไหมครับเช่นนะผมทำอย่างเงี้ย ใช้เครื่องมือ rectangle นะครับแล้วก็ ตีแบ่งครึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ edit แล้วก็ fill ทีเนี้ยนะครับคุณต้อง fill อะไร fill สีดำใช่ไหมครับ fill สีดำ fill black fill black กดโอเค เห็นไหมครับก็จะได้สี ที่มันอยู่ layer ล่างใช่ไหมครับการเทดำลงไปก็จะทะลุนะครับตรงนี้ปลด selection Ctrl D อันนี้อาจจะแต่งนิดนึงมาเอาหัว brush มากดตัว B ปึ๊บนะครับแล้วก็ สีนี้เนี่ยมันน่าเกลียด อะไรอย่างนี้เนาะ ก่อนหลังใช่ไหมพิมพ์คำว่าก่อนหลัง before after ใช่ไหม ก่อนหลังทำยังไงอาจใช้ ตัว T นี่นะครับ คลิกทีหนึ่งนะพิมพ์นะครับเอาพิมพ์คำว่าก่อน ก็เอง ก่อนนะไหมก่อน เอาฟอนต์ใหญ่ๆหน่อยนะอันนี้คือกร เอาฟอนต์สัก72เนี่ยก่อนนะนี่ก่อน ส่วนอันนี้ก็หลังใช่ไหมกดที่เด็กค้างไว้แล้วก็สำเนาออกมาดึงออกมาจากต้นฉบับก็จะได้อีก layer หนึ่ง แล้วก็คลิกตรงตัว T แล้วก็พิมพ์ว่าหลัง อะไรแบบนี้เนาะครับเราเลือกเครื่องมือที่1แล้วก็ จับขยับในตำแหน่งที่มัน พอดีอะไรแบบนี้ FX stroke นะครับ stroke สีอะไรสีขาว stroke สีขาว เยอะไหม ตรงนี้ก็เป็น outside แล้วก็เอาสักเบอร์10โอ้เยอะไปเนาะ5อะไรแบบนี้เนาะ stroke สัก5เบอร์ จากนั้นก็กดโอเค ตรง stroke นี่ก็ลอกมาให้กับ layer ล่างได้นะกด Alternate แล้วก็ดึงลงมาเพิ่มโอเคนะครับ ข้างล่างก็จะมี stroke ด้วย Save As เขาจะถาม save ที่ไหนก็ให้ save ที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ ชนิดให้เป็น JPEG นะครับชื่อว่าฟันขาวเก็บไว้ในโฟลเดอร์ฟันขาวสั่ง save เขาถามว่าเอาคุณภาพดีไหมนะครับเอาสักเบอร์8กดโอเค ก็จะได้รูปนี้นะครับอันนี้ต้นฉบับ อันนี้รีทัชแล้ว วันนี้แปรงฟันหรือว่ารีทัชฟันขาวก็จะประมาณแบบนี้ครับ